ช่องช่างท๊อป โมดิฟายนะครับ นี่เราจะมาแนะนำตัว กันแม็กไลเนอร์ขูดกับสีรถนะครับ นะครับ นี่เดิมๆนะครับยังไม่ติด เราจะติดตัวนี้ครับ มันช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ มันเป็นยางนุ่มๆไม่ใช้กาวครับ มันเป็น ล็อกเข้าเลยนะครับ โอเคยัดยัดเข้าไปนะครับ ยัดยัดให้มันเข้าร่อง ขั้นตอนติดไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้เป็นม้วนห้าเมตรครับ ได้รอบกระบะ ครับก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเข้ากับสีรถเลย สีกระบะไลเนอร์เลย สีดำ ก็จะกันได้ระดับหนึ่งครับ เพราะมันไม่คม
ช่วยได้หลายเลยล่ะเราก็
ติดเสร็จก็เสียบเสียบเข้าไปครับ ม้วนห้าเมตรครับ เหลือๆ สั่งไปติดเองก็ได้ครับ ม้วนห้าเมตรก็จะเหลือ ประมาณเมตรหนึ่ง เมตร เมตรนิดๆ